เข้าสู่
สวัสดีครับ
พิธีการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
TaluiTamtawan มาทำความดีณ
ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่สนามกีฬามหาสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ
สนามกีฬาล่าง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หาดใหญ่นะครับ
โดยเริ่มแรกนะครับผมขอเรียนเชิญท่าน
วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2559 ครับ
รองศาสตราจารย์ดร.ชูศักดิ์ลิ่มสกุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ติดตาม พิธีการได้เลยครับ
ต่อไปครับเรียนเชิญทุกท่าน
ผม
ถวายความเคารพ
TaluiTamtawan ถ่ายทอดสดทาง
ต่อพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับเรียนเชิญครับ
แฟนเพจ TaluiTamtawan แล้วก็ YouTube TaluiTamtawan
ครับต่อไปนะครับผมให้ขอเรียนเชิญ
ขอเชิญชมพิธีการเลยครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชูศักดิ์ ทิพย์สกุลนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อ่านบทกลอนถวายความอาลัยเรียนเชิญครับ
รัชกาลนานกว่าบรรดากษัตริย์ ทรงครองฉัตรด้วยธรรม ล้ำสมัย พระดำริปรีทางสร้างสรรค์ไทย พระวิสัยทัศน์เพื่อประชา รับดวงแล้วแก้วใจไทยทั้งชาติ เหลือรักบาดหัวใจ
ขอโทษครับ
อะไรหา ทุกหัวใจไหววาบอาบน้ำตา
ขอโทษครับ
พระสู่ฟ้าไทยกราบตราบนิรันดร์ ข้าป
ขอโทษครับ
วงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขอโทษครับ
อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า
ขอโทษครับ
คณะผู้บริหาร
ขอโทษครับ
คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และประชาชนชาวจังหวัดสงขลา
ขอโทษครับ
ครับเป็นบท ร้อยกรองถวายความอาลัยนะครับ
ขอโทษครับ
แด่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งประพันธ์โดย
ขอโทษครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนพอยู่เด่นนะครับอดีตคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ม.ปัตตานีนะครับ
ขอโทษครับ
จากนี้ไปนะครับถึงช่วงเวลาอันสำคัญนะครับ
ขอโทษครับ
ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญบารมีเพื่อสรรเสริญพระบารมีของพระมหากษัตริย์เจ้านะครับที่อยู่เหนือหัวเราตลอดมาและตลอดไปนะครับสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับเรียนเชิญ วันนี้เราจะมีต้นเสียงนะครับคุณครูพรชัยศรีไพบูลย์นะครับเป็นข้าราชการพิเศษปี 41 แล้วก็เคยรักษาการแทนเลขานุการคณะอุตสาหกรรมเกษตรก็จะบรรเลงต้นเสียงให้นะครับ ครับจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ยืนถวายความอาลัยนะครับเรียนเชิญครับ ครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับทุกท่านถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พร้อมกันนะครับเชิญครับ ครับสำหรับการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ครับขอเรียนทุกท่านนะครับกับหลักฐานนะครับนี่เป็นผู้บริหารไปอยู่ด้านหน้านะครับในสนามนะครับเพื่อว่าจะถ่ายรูปภาพร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีพระบรมสารีริสลักษณ์ อยู่เบื้องหลังพระองค์ท่านนะครับครับทุกท่านหันหน้าไปทาง คณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็เชิญผู้บริหาร ด้านหน้านะครับ ครับสำหรับ การร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในวันนี้นะครับก็ขอผู้จัดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารนะครับท่านคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาศิษย์เก่าและประชาชน ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม งานกับเราในวันนี้นะครับและก็ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ยังจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่แสดงถึงความ ไว้อาลัยพระองค์ท่านนะครับและก็เชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ตลอดทั้งปีในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะมีการประกาศกิจกรรมในโอกาสต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับ
มามันวันถึงเลย
สวัสดีกับกล้องเลยครับท่านพี่
ครับ
ขอโทษนะครับ
เลยไปแล้วไหม
เส้นขาวครับ ขอโทษครับ
ครับข้างหน้าพร้อมแล้วนะครับ ครับในนามของผู้จัดนะครับในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารท่าน บุคลากรนะครับคณาจารย์นักศึกษาท่านผู้มีเกียรตินะครับประชาชนทั่วไปและก็สื่อมวลชนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในพิธีการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้นะครับครับกราบขอบพระคุณครับ ฮัลโหลครับนักศึกษา
ครับ
อยู่ด้าน ถ้าหากว่าหันเข้าหาอาจารย์นะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ
ในที่สุด พิธี ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
หันเข้าหาอาจารย์นะครับ
ถวายความอาลัยแด่
ในความคิดนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับเป็นเชิญครับ
ในหลวงของปวงชนชาวไทย
ครับทางขวามือเลยครับ
เนื่องจาก TaluiTamtawan เกิดใน รัชกาลที่ 9 ครับ จึง มาทำความดีณแผ่นดินไทยแห่งนี้ครับ กิจกรรม สิ้นสุดลงด้วย ความปลื้มปิติ ของ ประชาชน ชาวมอ.และชาวหาดใหญ่และชาวจังหวัดใกล้เคียงครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตาม TaluiTamtawan ครับ ตอนนี้นะครับ ผม live ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ นี่คือ iPhone 6 ที่ live Facebook อยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จะขอยุติการ live เพียงแค่นี้ครับ ขอ สวัสดี กับท่านพี่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ปิดฐานีครับ